สวัสดีครับเด็กๆชั้นม.4 ทุกคนวัยรุ่นวัยมันตอนนี้ได้เวลาเรียนภาษาไทยกับครูอุ้มแล้วครูอุ้มเนี่ยนำเรื่องราวดีๆมาฝากเด็กๆอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าแต่ว่าคิดถึงครูอุ้มหรือเปล่านะครูอุ้มก็คิดถึงเด็กๆม.4 เช่นกันเลยวันนี้เรามาแก้ความคิดถึงกันนิดหนึ่งครูอุ้มนำวรรณคดีเรื่องเอกของไทยมาสอนวันนี้เป็นเรื่องที่เด็กๆชั้นม.4 ทุกๆโรงเรียนจะต้องได้เรียนเรื่องนี้ลูกเรื่อง อิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงไม่ใช่ศึกกระหนุงกระหนิงนะเป็นศึกกะหมังกุหนิงเป็นชื่อเมืองและก็เป็นชื่อคนด้วยรับรองว่ามันหยดติ๋งวรรณคดีเรื่องนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยเดี๋ยวจะเสียเวลาเปล่าๆเนาะเรามาดูประวัติความเป็นมาก่อนธรรมดาเรียนกับครูอุ้มเนี่ยก่อนจะเข้าเรื่องย่อก่อนที่ครูอุ้มจะเล่าเรื่องให้ฟังครูอุ้มก็จะสอนประวัติความเป็นมาก่อนว่าวรรณคดีแต่ละเรื่องมีผู้แต่งอะไรใช้คำประพันธ์ชนิดใดอ้าวมาประวัติความเป็นมาของวรรณคดีเรื่องนี้ผู้แต่งคือรัชกาลที่2นะลูกจำไว้นะผู้แต่ง คือรัชกาลที่2ใช้ฉันทลักษณ์ในการแต่งนั่นก็คือกลอนบทละครลูกกลอนบทละครคล้ายๆกลอนแปดวิธีการแต่งบทละครเนี่ยแต่งกลอนบทละครเนี่ยเราจะต้องมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับการแต่งกลอนแปดหรือกลอนสุภาพเสียก่อนแต่ความแตกต่างระหว่างกลอนบทละครและกลอนสุภาพทั่วๆไปคือกลอนบทละครจะขึ้นต้นด้วยบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปอีกรอบหนึ่งบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปอีกรอบหนึ่งบัดนั้นเมื่อนั้นมาจะกล่าวบทไปบัดนั้นใช้ยังไงบัดนั้นใช้นำหน้าตัวละครรองหรือตัวละครที่ไม่สำคัญในเรื่องเมื่อนั้นใช้นำหน้าตัวละครที่สำคัญในเรื่องส่วนมาจะกล่าวบทไปใช้เริ่มตอนใหม่ๆในเรื่อง ง่ายเนาะอันนี้คือกลอนบทละครลูกต่อไปที่มาของเรื่อง วรรณคดีเรื่องนี้ไม่ใช่วรรณคดีของไทยเป็นวรรณคดีที่มาจากชวา ชวาก็คือประเทศอินโดนีเซียในปัจจุบันถ้ามาลายูคือมาเลเซียถ้าชวาคืออินโดนีเซียวรรณคดีเรื่องนี้เอามาจากชวาลูกแต่เดิมเนี่ยเราเรียกว่านิทานปัญหยี นิทานปัญหยีเข้ามาในอยุธยานะลูกเข้ามาตั้งแต่สมัยอยุธยาเข้ามาในไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วในนามว่านิทานปัญหยีความดีเด่นของวรรณคดีเรื่องนี้ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรให้เป็นยอดแห่งบทละครรำบทละครรำทั้งแผ่นดินอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงเนี่ยถือว่าเป็นยอดที่สุดแล้วอันนี้คือความดีเด่นเป็นพื้นฐานความรู้เบื้องต้นคราวนี้เรามาดูคำว่านิทานปัญหยีนิดหนึ่งลูกเมื่อกี้ครูอุ้มบอกว่าอิเหนา เข้ามาในไทยในนามว่านิทานปัญหยีเข้ามาตั้งแต่สมัยอยุธยาพอเข้ามาในสมัยอยุธยาเนี่ยในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่มองบนไม่ได้อะไรลูกนึกนึกเดี๋ยวลืมนะเข้ามาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระองค์มีพระราชธิดาสองพระองค์นั่นก็คือเจ้าฟ้าหญิงมกุฎและเจ้าฟ้าหญิงกุณฑลนะลูกคราวนี้พอเข้ามาปุ๊บ เจ้าฟ้าหญิงมกุฎทรงแปลงเรื่องนิทานปัญหยีให้เป็นแบบไทยตั้งชื่อว่าอิเหนาเรียกว่าอิเหนาเล็ก ก็คืออิเหนา นะอิเหนาเล็กนะลูกส่วนเจ้าฟ้าหญิงกุณฑลแต่งอิเหนาใหญ่เรียกว่าดาหลังอิเหนาใหญ่เรียกว่าดาหลังอิเหนาเล็กเรียกว่าอิเหนานะลูกดาหลังกับอิเหนาตัวละครเหมือนกันเลยแต่เนื้อเรื่องเนี่ยดาหลังจะแรงกว่าการแสดงบทบาทตัวละครในเรื่องเนี่ยจะแรงกว่าและไม่มีตอนจบของเรื่องเนื่องจากดาหลังไม่มีตอนจบของเรื่องจึงไม่ได้รับความนิยมอ่านไปแล้วปุ๊บเอ๊ะจบยังไงคนไทยจึงนิยมเรื่องอิเหนามากกว่าคราวนี้ผ่านไป ในสมัยอยุธยาพอมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เรื่องอิเหนาเนี่ยมันก็สืบทอดตั้งแต่อยุธยาลงมาแล้วถูกไหมธนบุรีลงมาแล้วแล้วก็มาถึงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่2จึงปรับปรุงเรื่องอิเหนาแล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อใช้แสดงบทละครลำลูกใช้แสดงบทละครลำการใช้แสดงบทละครลำเนี่ยเขาเรียกว่าบทละครนอกบทละครนอกมีกี่เรื่องอ่ะมีอิเหนา มีดาหลัง มีอุณลุตอย่างเงี้ยนะใช้แสดงบทละครในขออภัย <laughs> ในกับนอกมันสลับกันนะเอาใหม่นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช้แสดงบทละครในบทละครในกับบทละครนอกต่างกันยังไงลูกบทละครในคือเล่นในวังบทละครนอกคือเล่นนอกวังเล่นในวังก็จะใช้ผู้หญิงแสดงล้วนถูกไหมเพราะในวังมีแต่ผู้หญิงก็ใช้ผู้หญิงแสดงล้วนส่วนบทละครนอกก็มีผู้ชายแสดง ไม่ยากนะดังนั้น เรื่องอิเหนาใช้แสดงบทละครลำซึ่งเป็นละครในนะลูกละครในเอาผ่านไหมผ่านไม่น่าจะยากผ่านไหมเนี่ยผ่านนะเอาผ่านไป คราวนี้ก่อนที่ครูอุ้มจะเล่าเรื่องย่อให้นักเรียนฟังครูอุ้มจะแบ่งเมืองออกเป็น3เมืองลูก3เมืองนี้เนี่ย3เมืองเลยนะเอาเรามาดู3เมืองนะเดี๋ยวงง1 2 3เป็นเมืองในเรื่องเพื่อไม่ให้งงต้องอธิบายก่อน1เมืองกะหมังกุหนิง มีท้าวกะหมังกุหนิงเป็นกษัตริย์ ท้าวกะหมังกุหนิงมีน้อง2คนชื่อระตูปาหยังกับระตูปะหมัน ท้าวกะหมังกุหนิงมีลูกชื่อวิหยาสกรรมอุ้ยมันหนังนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะงงนะอ้าวจำนะอันนี้คือเมืองกะหมังกุหนิงต่อไปเมืองที่สองคือวงเทวา วงเทวามีหลายเมืองมี4เมืองนะลูกมีเมืองของท้าวกุเรปันเมืองของท้าวดาหาเมืองของท้าวกาหลังและเมืองของท้าวสิงหัสสาหลีเรียกสั้นๆว่ากุเรปันดาหากาหลังสิงหัสสาหลี กุเรปันมีลูกชื่ออิเหนา ส่วนอิเหนามีสหายหรือมีทหารคู่ใจว่าสังคามารตา จำไว้นะท้าวดาหามีลูกชื่อบุษบา ท้าวกาหลังมีลูกชื่อสุรานากงตัวละครทั้งหมดเนี่ยปรากฏในเรื่องนะลูกความจริงมีตัวละครมากกว่านี้นะในแต่ละเมืองแต่เอาเฉพาะที่ปรากฏในเรื่องเด็กๆอาจจะงงว่าเอ๊ะอิเหนากับบุษบาเป็นพี่น้องกันนี่ ทำไมถึงรักกันล่ะทำไมอิเหนาบุษบาถึงเป็นพระเอกนางเอกของเรื่องล่ะตามธรรมชาติของวงกษัตริย์นะลูกเขาจะไม่ยอมให้เชื้อไข ของเขาเนี่ย แบบมีเชื้อสามัญชนเข้ามาเขาจะให้แต่งงานกับในราชวงศ์ด้วยกันเองดังนั้นพี่กับน้องก็แต่งงานกันได้ไม่ผิดกฎใดๆนะลูกไม่ผิดกฎใดๆอันนี้2เมืองแล้วนะเมืองกะหมังกุหนิงกับวงเทวามี4เมืองต่อไปเมืองสุดท้ายคือเมืองหมันหยาเมืองหมันหยาเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ชื่อระตูหมันหยา และตูหมันหยามีลูกชื่อจินตลาวาตีคราวนี้2เมืองนี้สนิทกันวงเทวากับเมืองหมันหยาสนิทกันเพราะว่าอิเหนาเนี่ย ก็มีภรรยาไงชื่อจินตลาวาตี เป็นเมียแรกชื่อจินตลาวาตีจึงสนิทกันอ้าวคราวนี้ผ่านไปแล้วเรื่องเมืองเรามาดูเรื่องย่อนิดนึงเรื่องย่อมีแค่นี้เองเรื่องย่อมีแค่นี้แต่มันจะต้องอธิบายนิดนึงประเด็นที่หนึ่ง ท้าวกะหมังกุหนิงลูกรักลูกมากอยากให้ลูกของตัวเองเนี่ยวิหยาสกรรมแต่งงานกับบุษบาเนาะแต่ว่า จึงส่งสารมาถึงท้าวดาหาพ่อของนางบุษบาว่าเราขอบุษบาให้กับวิหยาสกรรมได้ไหมถ้าไม่ได้เราจะยกทัพมาตีเมืองดาหา ขู่มาเลยนะขู่มาเลยจะมาขอลูกเขานะขู่มาเลยนะถ้าไม่ยกให้ จะยกทัพมาตีเมืองดาหาเสร็จแน่ท้าวดาหาคราวนี้พอพูดอย่างนั้นปุ๊บท้าวดาหาบอกให้ไม่ได้หรอก เรายกบุษบาให้กับจรกาไปแล้วถ้าเรายกลูกให้กับวิหยาสกรรมแสดงว่าเราก็เป็นคนผิดคำพูดสิเพราะลูกของเราเรายกให้จรกาไปแล้วอะถูกไหมดังนั้นท้าวกะหมังกุหนิงจึงยกทัพมาลูกยกทัพมาก็มีท้าวกะหมังกุหนิงเนาะละตูปะหมังเนี่ยละตูหมันหยาอะไรเนี่ย พี่น้องเนี่ยแล้วก็ ลูกวิหยาสกรรมยกทัพมาด้วยโดยวิหยาสกรรมเนี่ยก็ยกทัพมาพร้อมกับพ่อนั่นแหละมาตีเมืองดาหาแต่ท้าวดาหาคนเดียวเนี่ยก็เกรงว่าจะสู้ไม่ได้ถูกไหมจึงส่งสารจึงบอกเรื่องราวเนี่ยไปหาพี่น้องของตัวเองไปหาพี่น้องของตัวเองลูกก็ส่งสารเนาะไปบอกท้าวกุเรปัน ไปบอกท้าวกาหลังไปบอกท้าวสิงหัสสาลีว่าเฮ้ยพี่น้องสหายของเราทั้งหลาย ช่วยส่งทัพมาช่วยหน่อยดังนั้นเนี่ยท้าวดาหาจึงมีทัพของท้าวกุเรปันท้าวกาหลังท้าวสิงหัสสลีรวมถึงทัพของอิเหนาด้วยอิเหนาเป็นลูกของท้าวกุเรปันแต่ตอนนั้นอิเหนาไปอยู่กับจินตลาที่เมืองหมันหยาส่งจดหมายเนี่ยไปถึงอิเหนาด้วย ให้อิเหนาเนี่ยส่งทัพมาช่วยดังนั้น ท้าวกะหมังกุหนิงจะสู้ท้าวดาหาได้ยังไงตัวเองมีทัพเดียวแต่ท้าวดาหามีกี่ทัพ1 2 3 4 5 ทัพสุดท้ายผลการรบมันก็ออกมาอย่างนี้ลูกนั่นก็คือวิหยาสกรรมและท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยตายในสนามรบโดยวิหยาสกรรมเนี่ยแพ้สังคามารตาส่วนท้าวกะหมังกุหนิงถูกใครฆ่าตายเอาลองทายสิท้าวกะหมังกุหนิงถูกใครฆ่าตายถูกอิเหนาฆ่าตายจบแล้วเมื่อแพ้ศึกปุ๊บ เมืองกะหมังกุหนิงก็ต้องส่งบรรณาการมาด้วยคราวนี้รายละเอียดเรื่องย่อเนี่ยมันมีเท่านี้วันนี้เอาเท่านี้ก่อนแต่เนื้อเรื่องรวมถึงรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมีเยอะมากในเรื่องเดี๋ยวเราจะมาลงลึกถึงบทเด่นแล้วก็เนื้อหาบทประพันธ์ในเรื่องเนี่ยครั้งต่อไปวันนี้เข้าใจเนื้อเรื่องเท่านี้น่าจะโอเคนะโอเคไหมเข้าใจไหมไม่ยากนะไม่ยากดังนั้นจบแล้วนะตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยัง ไม่ได้ยินพร้อมหรือยังไม่ได้ยินพร้อมหรือยังเอาพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนที่เพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้ครูอุ้มด้วยนะคะ